เฟยครับช่วงนี้มาพบกับอีกแล้วเมื่อกี้แหลกๆหน่อยโอเคเลิกสายได้แล้วผมใช้ แพ็คเดียวกันปะป๊าผมวันนี้เราจะมาดูตอนพิเศษจากตอนจากตอนที่สามไปด้วยต่ายน้อนสาเลยนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มกันแล้วสามสองหนึ่งไป ตอนพิเศษนะ หืมอืมอะไรอ่ะไปกันไหมฮะตอนนี้ โอ้ยไม่ได้เรื่อง โอ้ รอด้วย แต่สาตอน อันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่ง อ่าตอนที่สิบสี่นะคะแต่น้องสาวตอนที่สิบสี่ โอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อรองเท้า วันนี้มันมีการลดราคาด้วยนะแล้วพรุ่งนี้จะมีการลดราคาด้วย มันเขาก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้มันมีลดราคา มันมีแค่ลดราคาไว้แค่สองวัน แล้วอะไรอ่ะชนป้ายเหรอ ป้ายสีแดง เฮ้ยระวังนะ เกือบไปแล้วไงเอาตาไปแล้ว โอ้ยไปสองโล โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องนั่งแล้วต้องแล้ว ไปเลยโอ้โหตำรวจมา ตอนนี้เราเจอคนคนไม่มีมารยาทขับรถกลับมา ไม่แน่ โอ้ย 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 เอาแล้ว มา ก็เสร็จแล้วสิเอาเลย เอาละอืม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  เอาเอาเอา เอาเออเออ เอาไปเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวอันเชิญ บ๊ายบาย โอ้ยโอ้เสา ไปด้วยไปด้วยโอ้วิ่งวิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวเขากระจกอย่างไรเท่เท่เท่ไปไปไป แต่ว่าสาวตอนที่สิบห้า อ่าเมื่อกี้เกือบตายไปแล้วนะสี่โอ้โห เกือบตาย โอเคเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะโอ้อะไรโอ้แล้วมันรู้เอ้ยขับรถอย่างสบายใจเอ้ยเกือบเกือบเหงื่อเหงื่อชนนั่น อะไร มีปืนอะไร อะไร ไป แถวนี้มีเป็ดขายนะครับ เอ้ยไปเหรอ อย่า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  ยายายา ฮะฮะ โอ้ ยตาย โอ้ฮะรู้สึกดี ฮะอะไร หน้าผา แดง โอเคเป็นมันฝรั่งแล้วอย่างน้อยเราก็ขับเกียร์ทัน อ่านี่คือการเล่นสละชีวิต โอ้โหสวมเปียบเบอร์โอ้ยสลบไปเลย เอ๊ะมาอยู่ตรงนี้ไงก็ปลอดภัยดีดิโอ้ ตอนนั้นสาตอนที่สิบหกเฮ้ยอะไรดีอ่ะโอ้ นี่ มันสูงมากเลย เจ้าแดงอะไรต่อ ไม่สนใจเลย อืมเอาไปไปขึ้นขึ้นขึ้นอ้าวอ้าวเจ้าเบ็ดขึ้นไป อืมสบายแล้ว อืม เอาละลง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  ไหนเสียงอะไร เอาก็เป็นหาย ไป เกือบลงไปตายแล้ว โอ้ยสตาร์ทเลยไปมันไม่ไปอ่ะติดอะไรเนี่ยเอาตก เอาไม่ยอมเอาเอา เอาโอเคโอเคขัดเกียร์ไม่ต้องเกียร์โซไปแล้วไปยังทันกันแน่แจ็ค ไอ้ ตายดิตายดิตายตายตายเชียวเลยเออ โอ้ มันรู้สึกดี เอ้าเอ้าเอ๊ะก็ขับสิ ขับไปแล้วไม่หลายรอบแล้วไม่มีใครขับเกียร์เกียร์เกียร์ แต่น้องสาวตอนที่สิบเจ็ด เฮ้ยเมื่อกี้เกือบตายไปแล้วนะดิโอ้ใช่ใช่ใช่ไม่โอ้ไม่คือขัดเกียร์เองฉันสารรอดให้แล้วแล้วตายต้องขัดเกียร์ อะไรอ่ะฮะมีใครเอามากั้น อืม อืมโอเคเห็นว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นเอาไอ้เจ้าแดงมันอ่านหนังสืออยู่ โอเคเราจะยิงแล้วนะสามสองหนึ่งไป อืม อะไรอ่ะ ใครยิงอ่ะ อ่า นักสาวสองสี่ ใครมันมายิง เออ อะไรเนี่ยโอ้โหโดนยิงหนักนั้นก็ไม่ตายหนังสือเป็นรูเลยเฮ้ยตายตายตายเฮ้ยเอาไป ตำรวจไปตายตาย ตาย เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยไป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  ไปไปอย่ามายุ่งเราไปหมดไปหมดไปหมดไปตรงนี้ อ่ะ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 ไม่เหลืออะไรเลยหายไปไหนอะ อะไรนะ ลอยแบบ ตายเลย เฮ้ย กระเป๋าอะไรเนี่ยดูมีเงินเยอะนะ แต่รักษาตอนที่แปด โอเคงั้นเราไปกันต่อ อืมขับรถไปดีๆ ฮะ ฮะ เฮ้ย อะไรแปลกๆอะไรอีกอะ ฮะ โอ้ตก ฮะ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  ฮะ ฮะ โอ้ไฟขึ้นเลยเต็มแล้ว มันทำตามคำสอนนะ เออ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  เออ เออ อ้าว โอ้ยดีนะที่เราจะได้ตัวถึงว่า เออ เอาไปไปยิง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 ปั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 ง เอาละเอาละ ตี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 ปัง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  เอาเต้นไปไปเลยเอาเลยเอาเลยบาซูก้าเอาไปเออเออ อืมกินเป็ดก็ไปเหรอ กินเป็ดไปแล้วสาวตอนที่สิบเก้า อ่าได้เวลาต่อไปแล้ว เออเลิกร้องสักทีเมื่อกี้เกือบตายเลยรู้ อืม อะไรเนี่ย ก็เข้ามาฉี่หน่อยนะ เดี๋ยว ให้ออกไปจากรถอืม กินยังเหม็นขัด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 จนกว่าอืม อืมทำไมมันขัดได้ไงอ่ะไอ้ตำรวจมาเอ้ยเอ้ยอะไรวะตำรวจมาอีกแล้วก็ขัดไปสิไปเลย หยุดไม่หยุดใช่ไหมงั้นเจอนี่เป็นไงอ่ะพี่จี โอ้ ก็จะหอมไม่หนูเนื้อหัวใจอยู่เลยฮะ โอ้ยคัดคัดคัด คัด คัดคัดโอ้หัวจะหายก็ไม่เป็นไรเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ดูสะอาดเลยโอ้ย ไอ้โอ้ยอะไรเนี่ยอ้าวโอ้ย อ้าว อะไรอ่ะฮะ แบบนี้เหรอไปแบบนี้ ไปเลย ไปรักษาตอนที่ยี่สิบ อย่างนี้ก็รอดไปโอ้โหแดง เอ้ยยางแตกเออเอออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค ฮะ ทำไมมันก็เก็บไว้อย่างนี้ได้ไงไง โอ้ยรอให้มันซ่อมรถก่อน โอเค ควร ควรหมุนสอง หมุนสอง เอามาเรียงไว้สี่ถอดยางออกมา แล้วก็เติมยางใหม่เข้าไป ฮะ อ้าวทำไมแตกแล้ว ตำรวจ อืมเออตาย อืม อืมจะได้มันอ่านหนังสือเลย แน่ แตก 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 โอ้ยใครพูดจะแตก นะมันมีอีกแล้วเหรอเฮ้ยมันจะยิงผมแน่ๆ มาคุยดีๆเลย มา มาอะไรหัวเราะอะไร หัวเราะอะไรโอ้ย โอ้ยมาซ่อมรถก่อนมาซ่อมรถก่อนมาซ่อมรถก่อน เอ้ยเหนื่อยแล้ว แต่รักษาตอนที่ยี่สิบเอ็ดตุ๊บ เออเมื่อกี้เกือบไปอย่างน้อยก็มียางใหม่เพื่อทำเอาไว้อยู่ยางรูดสองอันเลยวะอะไรอีกเนี่ย โอ้เสียเหรอ ว้าล้มนั่งแน่ โอ้เครื่องบิน เดี๋ยวลงแล้ว ต่อ โอ้ เป็นลมตายเลย เฮ้ยจะนอนทำไมเนี่ย บอกให้มาช่วยเอาดิเครื่องยนต์เอามาแล้วเอาไม่ตื่นตื่น อะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันเครื่องยนต์สุดเท่จากสายการบิน เออเขาไปเอามาจากที่นั้นยังไงอ่ะโอ้ โอเค โอ้โหแรงจริงแรงจริง มาไปรีบเข้ามาเลย มาพร้อมหนึ่งสอง ไปเลย โอ้โอ้โอ้รถยนต์ไปเลยอ๋อรถยนต์รถยนต์ โอ้โหหูขาดไป โอ้ไส้มันร่วงลงไปเลยโอ้เอาขาดกันไปเลย เจ้าเลยไม่เป็นไรนะ ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว เอาการเข้าโต๊ะแต่นักศึกษาตอนยี่สิบสอง เออตอนนี้เขาก็ยังหลับอยู่ไม่รู้ว่าตาต่อยตาผิดหรือเปล่าแต่น่าจะว่าจะไม่ผิดนะ ที่ไม่เป็นไรก็พอแล้วล่ะฮะแล้วอะไรอยู่ข้างหน้า เนี่ยรถถังเปล่านะ โอ้ยยิงอย่างนี้นะพังแน่นอนเลยโอ้ยมันหลบได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แปะให้ตาย เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วแล้วมันหลบมันหลบมันหลบไป ไป ไป ไปไป เอายางแบนโอเคยิงนี่เปลี่ยนยางแล้วทำอย่างรวดเร็วโอเคเอาเอาพอแล้วก็ใส่ ที่ไหนนะโอ้ยเดี๋ยวแล้วไป เออข้างหน้าข้างหน้า เออข้างหลังข้างหลัง เออเออ ระเบิดเลย ฮะจะได้ตกแล้วตายจะตกแล้วเออใครวะไอ้ตอนตอนไหนตั้งมือหน่อยไปแล้ว โอเคเปิดเรื่องความเร็วสปีดนะไปเลย เดี๋ยวตื่นแล้วเหรอ ขอไม่ให้เบี้ยวขอไม่ให้เจ็บอะไรพวกนี้นะ เบี้ยวอย่างนี้เหรอตาอะไรเนี่ย การศึกษาตอนที่ยี่สิบสาม อืมคัดคัดก่อนต้องปรับเครื่องสปีดซะแล้วมั้ง คัด วะอะไร เอ้ยมาไหม อ้าวมากินไป มีกี่ระบบมีระบบอ๋อป้องกันรถ รู้แล้วจะได้ไล่แต่ระบบว่าไหนเป็นระบบเออระบบแปรงฟันเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยขัดขัดเหงือกแล้วโอ้ แล้วแปรงสีฟันนะ นะ เออเออเออ เออ เออ ตาย ตายเนี่ยไอ้แดงเข้ามาแล้วโอ้ โอ้ไปกันต่อ ทำไมมันมีสองรูอ่ะ ไม่อะไรอ่ะ ตายเดินหัวตาย ไอ้เนี่ยอ้าว โอ้ นี่มันดอกไม้ที่สวยเหลือเกินเลยถือนะ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน ไปไปไหมฝาตอนที่ยี่สิบสี่ อ่ะ ร้านค้าเหรอ อ่ามามามา มีมะม่วงอ่านี่นะคะ อ่าไม่ไม่เอาอ่ะ โอเคสงสัยน่าจะหลับขอกอยู่นะเนี่ยหลับแบบถือไปด้วยน่าจะมีนะ โอเคงั้นฉันก็ ก็ทำไปก่อนแล้วกัน โอเค ปวด ปวดที่อะ มาเลย อ้าโอ้ อยากกิน อะไรอ่ะเงียบไปเลยมีอะไรบ้างเนี่ยอ้าว มีนี่รองเท้า อะ อะไร อะไร เงียบเลยโอ้โหดูชัดมาก โอ้ ตาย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  อืมโอ้หัวทิ่มจมดินไปเลยนี่เนี่ยฮะ นี่เนาะ เอ้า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  เอ้า เมื่อกี้อะไรเนี่ยโอ้โหพี่ เมื่อกี้เพื่อนรอดมาเนี่ยด่านอะไรอะ ด่าน ด่านด่วนเหรอ เอขอดูบัตรประชาชนหน่อย โอเคจะได้ดูทราบชื่อแล้ว โอเคแล้วเราก็ใส่ใส่แว่นมีหนวด มีใส่ใจแล้วเจ๊ยายเนี่ย อย่างเดียวเลย อ่าวันนี้เราเรารีบไปมากเราต้องไปทำจากธนาคารอ่ะ ฮะ ค้นตัวหน่อยดิ ฮะ โอ้ยจากมาตัว โอเคลงออกมา ลงมาไม่ไม่ลงมันลากมันเลย ลากลงมาเลย ตายเลย เออ เออเอาแล้วอ้าว เอ้ยอีกแล้ว เอ้ย เออ ตำรวจมา โอ้โหลากอย่างนี้มาเลยโอ้ไม่กลัวเจ็บเลยไปแล้ว รู้สึกมีใครตามมาโอ้โหมากันทั้งคันเลยชนละรถไปไหนหมดแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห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  เอาป้องกันรอบ เอาหนังสือให้ เอาอะไร มานี่มานี่ นี่นี่ ทางนี้ เออตายไปซะนี่แน่นี่แน่เขายกกัน มันเลี้ยงกันเลยโอ้ ยหยุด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  ไป มันมาได้ยังไง ว้าว มาพลัง หยุดไม่ได้ อะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห ข้างนี้เลย ไปสิ ไปไม่ได้ไปไป มาจากคานขนาดนี้ได้ไงโอ้ช่างเลย เราก็จัดการได้ขนาดนี้ปะ อ่านต่อ หนังสือมันเป็นอะไรของมัน โอ้โหฟังนะ โอ้ โหต้องถึงนะ เออเจ้าแดงเราถึงเมืองซานฟารินเวลแล้ว เราต้องไปเล่นพนันกัน ไป จบตอนที่สอง ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายนี่ก็ตอนศูนย์ โอ้เออเออเออ เออนี่นะ โอเค เอาตัวรอดกันต่อ อ่ะคุณผู้ชมเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย